เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เคลียร์ 5 ข้อดราม่าทำไมใส่แบรนด์เนมก๊อปสร้างภาพร้องไห้เก่ง ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงมรสุมเข้าสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่โดนหลายดราม่าในเวลาเดียวกัน ทั้งรายการของค่ายได้หมดถ้าสดชื่น โดนถล่มว่าเหยียดเพศ หรือแฟนหนุ่มเนเงิน โดนกระแสวิจารณ์ใส่แบรนด์เนมปลอม และอื่นๆอีกเพียบ ซึ่งเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ชี้แจงทุกประเด็นดราม่าที่มีอยู่ตอนนี้ ผ่าน Facebook Fanpage น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมขอจบทุกอย่างในโพสต์นี้ไม่ขอพูดอีก แต่จะขอปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ผิดพลาด โดยเจนนี่ได้ชี้แจงเป็นข้อๆ ดังนี้ ข้อที่ 1 กระแสการทำคอนเทนต์ที่สื่อไปในด้านลบ เกี่ยวกับการเหยียดเพศ หนูต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง ตัวหนูเองพอทราบข่าวก็รีบลบทันที เพราะรู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และขออนุญาตชี้แจงก่อนเลยว่า หนูเองไม่มีเจตนาเหยียดเพศหรือบูลลี่ใดๆทั้งสิ้น และไม่มีเจตนาที่ไม่ดีต่อใครๆเลย เพราะตัวหนูเองก็ไม่ชอบการโดนบูลลี่เช่นกัน หนูตั้งใจทำออกมาให้น้องๆ แสดงความสามารถและเป็นกระบอกเสียงเพื่อพูด หรือแสดงท่าทางให้คนที่ติดตามรักเพศที่สามมากขึ้น แต่การทำคอนเทนต์ครั้งนี้เป็นการทำคอนเทนต์ที่ไม่เคลียร์ ไม่มีการศึกษาข้อมูล และเป็นคอนเทนต์ที่มีถ้อยคำหยาบคาย รุนแรง มีการนำชายมาแต่งตัวเป็นตัวตลก จนเกิดกระแสวิจารณ์ในด้านลบ ใช่ว่ามันเป็นแค่การแสดง แต่หนูลืมคิดไปว่าคนที่เขาอยู่จุดนั้น เขาไม่ตลกและไม่อินด้วย และสิ่งที่หนูทำต่อไปนี้คือ ก่อนที่หนูจะทำคอนเทนต์อะไร หนูจะต้องศึกษาข้อมูลและคิดวิเคราะห์ให้มากกว่านี้ รวมไปถึงถ้าเป็นไปได้ หนูต้องหลีกเลี่ยงการทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง เพศ ศาสนา และความเชื่อต่างๆ สำหรับในข้อนี้ หนูต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งค่ะ ข้อที่ 2 กระแสเรื่องแฟนเจ้าของค่ายเพลง ใส่เสื้อผ้ากรอบแบรนด์หรือเสื้อผ้าแบรนด์ปลอม ที่กำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ คนที่ทุกคนพูดถึงก็คือเนเงินแฟนของหนูเอง อันดับแรกหนูต้องขอโทษทุกท่าน เพราะตัวหนูเองก็เคยใส่เหมือนกัน และขอโทษแทนเนเงิน รวมไปถึงน้องๆในค่ายที่ใส่เสื้อผ้ากรอบแบรนด์สาเหตุหลักๆที่ทุกคนในค่ายใส่เสื้อผ้ากรอบแบรนด์ไม่ได้มาจากรายการที่อยากสนับสนุนแต่อย่างใด แต่มาจากความเคยชินที่เราชินกับการใส่เสื้อผ้าตลาดนัด รวมไปถึงชินกับการซื้อเสื้อผ้าเพียงเพราะว่าสวยและถูก แต่เราลืมคิดไปว่าเราเองก็ทำค่ายเพลง เราก็ไม่โอเคและไม่ชอบ ที่มีคนมาดัดแปลงหรือปลอมแปลงละเมิดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญาของเรา เจนนี่จึงตัดสินใจประชุมกับทุกคนแล้วว่าต่อไปนี้เจนนี่เองและทุกคนในค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นจะไม่ใส่เสื้อผ้าก๊อปแบรนด์อีกถ้าทุกคนอยากซื้อของถูกก็ต้องเป็นของราคาถูกที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความรู้เรื่องแบรนด์เนมของเรามีน้อยมากถ้าหากใครยังเห็นเจนนี่หรือสมาชิกในค่ายใส่อีกทุกคนสามารถคอมเมนต์ตักเตือนกันได้เพราะบางแบรนด์เราไม่รู้จักจริงๆแต่จะพยายามศึกษาให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 กระแสดราม่าเรื่องการนำบัตเตอร์ฟลายกลุ่มศิลปินใหม่ที่เจนนี่สร้างขึ้นไปเปรียบเทียบกับพี่ๆศิลปินระดับโลกซึ่งในความจริงแล้วมันเทียบกันไม่ได้เลยเพราะเราเองก็ชื่นชอบในทุกๆผลงานของพี่ๆมากๆรู้สึกภูมิใจทุกครั้งที่ดูเพราะมีคนไทยอยู่ในกลุ่มศิลปินที่ดังระดับโลกด้วยแต่การเปรียบเทียบครั้งนี้มีการให้คะแนนบัตเตอร์ฟลายมากกว่ารวมไปถึงมีการอวยมากกว่าว่าดีมากกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งๆที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยเรื่องนี้ทางค่ายไม่ได้เป็นคนจัดทำขึ้นมาและไม่ใช่น้องๆแฟนคลับที่ทำขึ้นมาแต่มีเพจบางเพจที่คอยโจมตีค่ายเรามาตลอดทำขึ้นมาเพื่อประชดประชันและต้องการให้กลุ่มศิลปินของเจนนี่โดนบูลลี่โดนด่าและให้คนออกมาวิจารณ์ต่างๆนานาในด้านลบ ซึ่งในส่วนของผลงานชิ้นนี้เจนนี่ทราบดีว่าผลงานที่ทำออกมามีข้อเสียอย่างไรบ้างแต่การทำทุกผลงานไม่เคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครเราทำทุกผลงานเต็มที่และหากมีข้อผิดพลาดเราก็จะนำไปพัฒนาในผลงานต่อๆไปค่ะข้อที่ 4 กระแสเรื่องการยุติการทำรายการเส้นทางสู่บ้านได้หมดถ้าสดชื่นข้อนี้สาเหตุหลักๆหนูต้องยอมรับว่ามาจากตัวหนูเองที่ช่วงนี้หนูโดนกระแสหนักมากทำให้หนูรู้สึกเหนื่อยและอยากพักผ่อนมากขึ้นรวมไปถึงน้องๆทุกคนกำลังจะเปิดเทอมเราไม่อยากให้รายการของเรามีส่วนทำให้เด็กๆต้องขาดเรียนเพราะการเรียนคือสิ่งสำคัญเราจึงขอยุติและสรุปผลโดยเร็วเพื่อวางแผนให้น้องๆและตัวหนูเองได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นข้อที่ 5 กระแสเรื่องร้องไห้เก่งร้องไห้สร้างภาพหนูต้องขอชี้แจงว่าเรื่องนี้มันห้ามกันไม่ได้จริงๆใครไม่อยู่จุดนี้จะไม่เข้าใจเลยว่าถึงต้องร้องไห้บ่อยทุกวันชีวิตของหนูมันพลิกผันเร็วมากหนูอินและคิดถึงเรื่องราวเก่าๆของหนูในอดีตพอมีเรื่องที่ดีหรือไม่ดีเข้ามามันทำให้ความรู้สึกที่อยู่ข้างในทำให้น้ำตาไหลออกมาทุกครั้งไม่ว่าจะดีใจหรือเสียใจถ้าทุกคนคิดว่าหนูสร้างภาพหนูจะบอกว่าหนูร้องไห้ไม่เก่งตอนไปเล่นภาพยนตร์ผู้กำกับสั่งให้ร้องไห้หลายฉากหนูก็ไม่ร้องเพราะเราไม่รู้สึกอินแต่อันนี้หนูจะปรับปรุงนะคะเผื่อยังได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์ต่อไปอีก เรียกได้ว่ายิ่งดังยิ่งมีดราม่าตามมาเรื่อยๆนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ